เสียงขู่คำรามดังอยู่ตรงหน้า พร้อมกับบางสิ่งที่เหนียวหนึบพุ่งใส่ใบหน้าของผม จนรู้สึกปวดแสบปวดร้อนไปหมด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปป์เล่าเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมมีชื่อว่ากฤษ เรื่องเล่าสุดสยองที่พวกเราไปพบเจอในครั้งนั้น เกิดขึ้นที่หาดแม่รำพึง ซึ่งในภายหลังพวกเราต่างขนานนามว่าหาดแม่สะพรึง เพราะเรื่องราวสุดสะพรึงที่เราได้พบเจอ ทำให้พวกเราไม่อาจลืมเลือนได้เลยจนวันนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในวันปิดภาคเรียน ที่พวกเราอยากเปิดหูเปิดตาและพักผ่อน จึงได้รวมตัวกับเพื่อนในกลุ่มประมาณ5คนด้วยกัน เดินทางออกจากบ้านเพื่อไปเที่ยวทะเล โดยเลือกหาดแม่รำพึง เพราะสะดวกและใกล้ที่สุด ที่พักเป็นบ้านหลังใหญ่ นอนรวมกันได้อย่างสบายๆแต่เอาเข้าจริง ก็แทบจะใช้ชีวิตสิงกันอยู่ที่ริมชายหาด ขึ้นจากทะเลก็มานั่งดื่มกินกัน แล้วก็ลงไปเล่นน้ำทะเลอีก วนเวียนอยู่อย่างนี้เพื่อรอชมพระอาทิตย์ตกดินเหมือนคนอื่นๆแต่ดูเหมือนว่าพวกเราจะเพลิดเพลินกันหนักไปหน่อย ในกลุ่มมีกันอยู่5คน อีก3คนก็เลือกที่จะเดินกลับบ้านพักผ่อน คงเหลือแค่เรากับเพื่อนสาวคนสนิท ยังคงนั่งเล่นกันอยู่ที่ชายหาดแม่รำพึง แรกๆเลยเหลียวไปมองรอบๆก็ยังพอเห็นผู้คนหลงเหลืออยู่บ้าง แต่นานเข้าก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า มันดูเงียบสงบ จนกลายเป็นสงัดไปแล้ว มีเพียงแค่เสียงคลื่น และลมทะเลที่ซัดเข้าหาฝั่ง ที่ค่อนข้างแรง มันดังจนต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง จากแสงจันทร์ที่ตกกระทบท้องทะเล มีบางสิ่งที่ไหวๆอยู่เบื้องหน้า มีอะไรหรือเปล่ากิจ เห็นมองตาไม่กระพริบเลย หรือเห็นสาวที่ไหน อ้อนน่าจะเอ่ยปากถามไปอย่างนั้น มากกว่าจะสนใจจริงๆ เพราะถามแล้วก็ยังก้มหน้าก้มตาจิบเบียร์ต่อไป มีเพียงผมที่ยังให้ความสนใจกับสิ่งที่เห็น ก็แน่แหละ มันไกลเกินกว่าจะมองได้ชัดเจน ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่สิ่งที่ชัดยิ่งกว่าชัดก็คือ ร่างนั้นกำลังเดินลงไปในทะเล จนเรานิ่งเฉยต่อไปไม่ได้ ก่อนขยับลุกขึ้นแล้วบอกเพื่อนว่าให้รออยู่ตรงนี้ จากนั้นก็รีบวิ่งลงทะเลไป ปากก็ตะโกนเรียกให้อีกฝ่ายหยุดเดิน เพราะยิ่งเดินไปก็ยิ่งลึก ขนาดว่าผมตามลงไปยังแทบโดนคลื่นซัดจนยืนไม่อยู่ แต่ดูเหมือนร่างนั้นจะไม่สนใจในเสียงเรียกของผมสักเท่าไหร่ แต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่ยอมแพ้ พยายามตามไปจนถึงตัว พร้อมกับคว้าแขนเอาไว้ ตอนนั้นผมแอบบ่นไปด้วยความโมโห โชคดีแค่ไหนแล้วที่เกิดเป็นมนุษย์ จะคิดฆ่าตัวตายทำไม ตอนนั้นผมโมโห เพราะกำลังมีความสุขกับการดื่มกินพักผ่อน แต่ต้องมาเสียเวลาเพื่อวิ่งตามคนที่กำลังต้องการฆ่าตัวตายคนหนึ่งแท้ๆ แต่หลังคำบ่น ผมก็ต้องถึงกับอ้าปากค้าง เพราะร่างที่หันกลับมานั่น มีลำตัวเป็นมนุษย์ก็จริง แต่ส่วนหัวมันคืองูใหญ่ ที่มีเกล็ดราวกับพญานาคในตำนาน ดวงตาคู่นั้นแดงก่ำราวกับเลือด ทำเอาผมผงะ ปล่อยมือที่คว้าข้อมือนั้นเอาไว้ พร้อมกับถอยหลังอย่างรวดเร็ว เสียงขู่คำรามดังอยู่ตรงหน้า พร้อมกับบางสิ่งที่เหนียวหนึบพุ่งใส่ใบหน้าของผม จนรู้สึกปวดแสบปวดร้อนไปหมด ถึงกับต้องรีบวักน้ำทะเลล้างหน้า แล้วรีบวิ่งฝ่าคลื่นเข้าฝั่ง แต่ดูเหมือนยิ่งรีบแค่ไหน ชายฝั่งนั้นก็ยังคงดูไกลเท่าเดิมจริงๆ เวลานั้นผมได้แต่ตะโกนเรียกเพื่อนสาวที่นั่งอยู่ริมชายหาด แต่ตะโกนจนสุดเสียง นางก็ไม่หันมามอง แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาด้วยซ้ำ แต่ผมต้องรอดไปให้ได้ ทันใดนั้นเอง ผมกลับรู้สึกถึงแรงที่บีบรัดรอบตัวเอาไว้ และเมื่อก้มลงมอง ก็เห็นว่ารอบตัวถูกรัดด้วยลำตัวของงูตัวใหญ่ ตอนนั้นผมคิดว่ามันคงจะไม่ปล่อยเราไปง่ายๆแน่ๆ เมื่อร่างถูกบีบรัดจนล้มลง ผมก็ยังไม่ละความพยายามในการว่ายน้ำทะเลเข้าหาฝั่ง รู้ว่ายาก แต่ก็ต้องทำให้ได้ จะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่ท้องทะเล โดยไม่มีใครรู้ใครเห็น หรือหาศพไม่เจอไม่ได้ คิดแค่นั้น เราก็ออกแรงสะบัด จนหลุดพ้นจากลำตัวใหญ่ๆ ของงูนั่น พร้อมกับรีบวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต จนในที่สุดก็ขึ้นมาถึงฝั่ง แต่ความน่าสะพรึงกลับยังไม่จบแค่นั้น เมื่อจู่ๆบนหาดทรายตรงหน้า กลับมีอะไรบางอย่างมุดมาจากใต้ผืนทราย จนผืนทรายสูงเป็นเนินไล่มาหยุดอยู่ตรงหน้า และโผล่พรวดมาในสภาพปีศาจงูตัวใหญ่ ที่พร้อมจะทำลายล้างศัตรูทุกเมื่อ ก่อนตรงเข้ารัดรอบตัวเราเอาไว้ และแน่นขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มหายใจไม่ออก พยายามตะโกนเรียกเพื่อน แต่ก็แปลกที่ไม่มีใครได้ยินเราเลย เสียงของเราอ่อนล้าลงเรื่อยๆ แต่ก่อนที่จะมีความรู้สึกจะดับวูบไป เหมือนมีเสียงใครสักคนตะโกนเรียก พร้อมกับตรงเข้ามาเขย่าร่างของเรา ให้ค่อยลืมตาขึ้นมอง และก็พบว่าเพื่อนๆกำลังมองมาที่เราเป็นตาเดียวกันหมด มันทำหน้าตาประหลาด ทั้งที่เรากำลังรู้สึกเหมือนจะตายให้ได้ในตอนนั้น ก่อนที่พวกมันจะเล่าว่า ไม่เห็นงูอะไรที่ว่า เห็นแต่เราบิดตัวไปมา แล้วแหกปากร้องให้คนช่วยอยู่คนเดียว เพื่อนๆคงคิดว่าเราบ้าไปแล้วแน่ๆ แต่มันพีคกว่านั้น เพราะเมื่อพากันเดินกลับเข้าจุดพักผ่อน พวกเราต่างได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากข้างบ้าน เหมือนเสียงอะไรเลื้อย หรือใครลากอะไรอยู่บนพื้น ทุกคนหันมามองหน้ากัน ยิ่งเราเองต้องบอกเลยว่าระแวงสุด เพราะเพิ่งเจอเหตุการณ์สุดสะพรึงมาหยกๆ ถึงกับกระโจนไปนั่งอีกฝั่งติดกับกลุ่มเพื่อน แต่หนึ่งในกลุ่มที่ปกติไม่ค่อยกลัวอะไรเหมือนคนอื่น ก็คว้าท่อนเหล็กตรงมุมห้องออกมา พร้อมให้เพื่อนฉายไฟฉายให้ มันคิดว่าอาจมีคนร้ายหรือสัตว์ร้ายหลงเข้ามาก็ได้ แต่เอาเข้าจริง สิ่งที่ทุกคนเห็นหลังจากแสงไฟฉายสาดออกไป กลับกลายเป็นปีศาจงูยักษ์ที่มีดวงตาก่ำราวกับสีเลือด และมั่นใจว่าพวกเราตาไม่ฝาดแน่ๆ มีใบหน้าของมนุษย์ซ้อนอยู่ในร่างของงูนั้นด้วย นี่มันอะไรกัน เพื่อนบอกว่าคงต้องฟาดกับมันสักตั้ง ก่อนใช้ท่อนเหล็กฟาดลงตรงหัวงูยักษ์นั้นหนึ่งแรง คนถือไฟฉายมือไม้สั่น แต่คนที่สั่นกว่าก็คือคนตีนี่แหละ เพราะพอตีเสร็จ นอกจากงูมันจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรด้วยแล้ว มันยังพุ่งเข้าหาจนกลายเป็นเพื่อนผู้กล้า ถูกรัดร่างเอาไว้ จนได้แต่ร้องให้คนช่วย เพราะเพื่อนเราตอนนั้นถูกรัดร่างแน่น จนเลือดไหลออกทางปากทางจมูก จะรอดกันหรือไม่ก็ไม่รู้ เรารู้แค่ว่าต้องหาวิธีช่วยเพื่อนกันให้ได้ จนเราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ในเมื่อมันเป็นปีศาจ อาวุธต่างๆ คงทำร้ายมันไม่ได้ เราตัดสินใจถอดสร้อยพระออกมาจากลำคอ สวดมนต์ขอให้ท่านช่วย ก่อนคล้องสร้อยลงไปที่คอของปีศาจงูร้าย เสียงมันร้องอย่างเจ็บปวด ก่อนเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงรอยไม้เกรียมบนพื้นที่เป็นหลักฐานพอให้เราได้เล่าเรื่องสุดระทึกขวัญนั่นให้เจ้าของห้องพักได้ฟังในเช้าอีกวัน แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของห้องพักกลับไม่ตื่นเต้นอะไรนัก แถมยังบอกพวกเราอีกว่า แกลืมบอกไปว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรกลางดึกก็อย่าออกมาจากห้อง และไม่ควรลงไปชายหาดดึกเกินไป เพราะเคยมีนักศึกษามาเที่ยวที่นี่แล้วโดนงูกัดเสียชีวิต ตกกลางคืน มักมีคนเห็นเป็นปีศาจงูมาหลอกหลอนอยู่บ้างแต่ไม่ทุกครั้งเสมอไป พวกเราหันมามองหน้ากันไม่อยากจะบ่นว่านี่แสดงว่าพวกเราดวงดีจริงๆที่ต้องมาเจอกับเจ้าปีศาจงูยักษ์ ที่มาหลอกหลอนจนเอาชีวิตแทบไม่รอดแบบนี้ แต่ที่แน่ๆ หาดแม่รำพึงที่แสนงดงามของพวกเรา ก็ได้กลายเป็นตำนานหาดแม่สะพรึงสำหรับพวกเราไปแล้ว เมื่อใดที่คิดถึงทะเล และได้ไปเที่ยวทะเล ภาพสุดสะพรึงของปีศาจงูยักษ์นั่น ก็มักจะตามมาหลอกหลอนเราอยู่เสมอ และยังคงเป็นสิ่งย้ำเตือนว่าอย่าลงไปเที่ยวเล่นชายหาดในยามค่ำคืนอย่างเด็ดขาด เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าผู้คนที่เดินสวนกันไปมา จะกลายร่างเป็นภูตผีปีศาจมาหลอกหลอนเราอีกหรือไม่ โดยเฉพาะเราเอง ยังคงขนลุกทุกครั้งที่นึกถึงตอนถูกผีหลอกในครั้งนั้น มันเหมือนฝันร้ายที่ติดตามตัว ไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำอันแสนระทึกในวันเก่านั้นได้เลยจริงๆ